สวัสดีครับหมอเก่ง Channel พามาชมต้นทุเรียนอินทรีย์แท้ๆร้อยเปอร์เซ็นต์ที่สวนของหมอเก่ง Channel ครับว่าฤดูฝนแล้วเป็นยังไงบ้างเออโห แตกใบเขียวสวยงามเลยนะครับดูสิครับ แคบแคบแคบ เรายังไม่ตัดตกแต่งกิ่งไม่เป็นไรครับโอ้โหใบเขียวงามมากเลยนะครับต้นนี้ต้นที่หนึ่งครับต้นที่สองครับยังฟอร์มแห้งแรงน้อยอยู่นะครับทุเรียนฮะ มาดูสิ เราใส่แต่ขี้ม้ากับขี้วัวเท่านั้นครับต้นนี้ก็ปลูกเสริมไปครับนี่ขี้วัวขี้ม้าแท้ๆครับร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีปุ๋ยเคมีเลยครับ ใบช่างมันนะ แตกใหม่ใบใหม่นะลูกนะต้นนี้หมอเก่งเห็นมันใบเหลืองๆนะฮะก็เลยเอาขี้วัวมาใส่อีกเพิ่มอีกหนึ่งกระสอบครับขาดธาตุอินทรีย์แน่ๆร้อย ไม่เป็นไรลูกค่อยๆโตนะครับฝนเพิ่งตกใส่ครับเนี่ย ไก่มาเขี่ยครับขี้วัวครับตรงนี้ครับมาดูสิอีกต้นหนึ่งอยู่ข้างกอไผ่กอไผ่มัน โอ้ยเบียดบังกับกอไผ่ครับกอไผ่เรายังไม่มีเวลาเอาออกครับเพราะมันกอใหญ่ไม่ไหวฮะ โอ้โห ทุเรียนคูนะครับต้นนี้ครับ แอะขี้วัวอย่างเดียวกับขี้หมาครับมาดูสิ เป็นไงบ้างลูกต้นนี้ครับอ่ะมาดูอีกต้นหนึ่งครับ เนี่ยเราก็ทำการได้หญ้ารอบๆโคนต้นไปเลยครับสวนหมอเก่งคอนเซปต์เราดูแลเฉพาะ รอบโคนต้นก็พอครับโอ้ย ใบกำลังแตกใหม่แล้วครับต้นนี้ครับ โอ้โห เป็นยังไงบ้างล่ะครับทุเรียนขี้วัวกับขี้หมาอย่างเดียวครับไม่มีปุ๋ยเคมีไม่มีสูตรอะไรทั้งนั้นครับหน้าฝนกำลังแตกยอดไปเรียบร้อยแล้วครับขอบคุณครับ